สวัสดีเพื่อนนักตกปลาครับ เช้านี้ผมอยู่ที่ ทุ่งกะโลนะครับเดี๋ยวจะมาหาชะโดให้ดูหน่อย เดี๋ยวเช้านี้เป็นปลายางคิงฟ็อกนะครับ เดี๋ยวรอตีจิบอย่างเดียวเลยวันนี้ โดนแล้วครับ ไม่เห็นตอนกัดแน่ๆ ปลายางคิงฟ็อกนะครับ กับชะโดจิบ ไม่เห็นตอนกัดแน่นอน <laughs> สายสวยครับตัวนี้ ปลายางคิงฟ็อกครับ กับปลา ชะโดจิบนะครับ ตัวนี้ นู่นจิบอยู่ฝั่งนู้นผมก็ตีใส่เลย กัดกวบเลยครับ ฝากผลงานไว้ด้วย ปลายางคิงฟ็อกนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดครับตัวนี้ ตัวแรกในรอบ2 เดือน <laughs> มาถ่ายรูปกันครับ ดูตัวเบ็ดตัวเบ็ดเกือบทะลุอะ มาถ่ายรูปกัน